สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็ดเตล็ด PODCAST episode ที่เก้ากับผมปอปอลุสครับ
กับผมบอสครับผมกับเรื่องเล่ามากมายนะผมไม่ว่าจะมีสาระหรือไม่มีสาระก็ตามตราบใดที่มันน่าสนใจ
<laughs> ก็จะนำมาเล่าให้ผู้คนได้ฟังกัน
ถูกต้องครับผม
นะครับวันนี้ episode ที่เก้าแล้วครับคุณบอสเอ่อสอง
ครับ
episode ที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องของคนรอบตัว
ครับ
ผมว่าในวันนี้คงเป็นพักพักเรื่องของคนรอบตัวไว้ก่อนเดี๋ยว
อ่า
ก่อนที่เพื่อนเราจะน้อยลงไปมากกว่านี้เพราะว่าเอาเรื่องของคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับเราหรือเรื่องของตัวเองไปเลยอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> โอเค อ่าวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของตัวเองถูกปะ
อ่ะเป็นเรื่องของตัวเองดีกว่า
เป็นเรื่องของเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองแต่คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะมีบ้างแหละที่จะต้องเจอ
ครั้งหนึ่งในชีวิตก็คงมีเรื่องคล้ายๆกัน
อ่า อ่า โอเค
นะครับผมบอกเลยว่าเรื่องในวันนี้คุณไม่เคยได้ยินจากผมมาก่อนนะผม
อ่า
น้อยโอกาสมากที่ผมจะเล่าให้คนอื่นฟังนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกๆเลยมั้งที่เอามาเล่าให้ฟังถือว่าเป็นการแชร์ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเรื่องนี้เรื่องที่ผมเลือกมานะ
อืม โอเคเรื่องนี้ที่ผมเลือกมาก็น่าสนใจเหมือนกันแต่ว่าอาจจะผมน่าจะมีคนเคยได้ยินบ้างแล้วล่ะเรื่องนี้ที่ผมเคยเล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าแน่นอนว่าคนที่มาฟังเนี่ยยังไม่เคยฟังอยู่แล้วล่ะ
อ่าโอเค ผมถามหน่อยเป็นเรื่องในแง่บวกหรือแง่ลบครับ
เป็นเรื่องในแง่บวกครับ
แง่บวก
เออไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่แบบถึงว่าบวกในทางที่ดีนะแบบบวกแม่ง
<laughs> เป็นเรื่องไม่น่าประทับใจอย่างเงี้ยอ๋อเหรอ
เออ ใช่เป็นเรื่องไม่น่าประทับใจใช่ สำหรับวันนี้หัวข้อในวันนี้นะครับผมก็คือหัวข้อว่าโธ่ หมอ
<laughs> ผมว่าอาจจะไม่ตรงมากแต่ว่าเรื่องของผมก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายเหมือนกันใช้ได้โทษหมอ
อ่า โอเคมันก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วก็การไปหาหมอประสบการณ์ในการไปหาหมอของเรา
อ่าได้ โทษหมอโทษหมอ
นะครับผมโอเคก็คือหัวข้อในวันนี้ครับผมโธ่หมอ
ครับ
ครับเริ่มที่บอสก่อนถูกป่ะเริ่มที่บอสก่อนเรื่องของบอสในวันนี้ครับผมก็จะเกริ่นก่อนละกันเกริ่นก่อนว่าอ่าเรื่องของบอสในวันนี้ก็คือสุขภาพในช่องปากอ่าสุขภาพในช่องปากแต่ไม่ใช่ฟันผุหรือว่าเอ่อเป็นการอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่อันอันในช่องปากไงวะลิ้นไก่
ครับเอาเลย ลิ้นไก่สั้น ลิ้น ก็เป็น
ก็ถือว่าในช่องปาก
ทอมซินยังเป็นเรื่องของในช่องปากเลย
อ๋อโอเคโอเค
อ่าโอเคลึกเข้าไป
อ่ามันไม่ใช่เรื่องของฟันผุหรืออะไรแบบนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการถอนฟันครับเป็นเรื่องของการถอนฟันมันคือการถอนฟันคุด
อ่า ทุกคนเคยถอนฟัน
คิดว่าทุกคนเกือบทุกคนละกันเกือบทุกคนจำเป็นที่จะต้อง
ถอนฟันคุด
ถอนฟันคุดใช่แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนเป็นแค่เกือบทุกคน
ครับ อืม แต่ถ้าเป็นถอนฟันธรรมดามันต้องทุกคนอยู่แล้ว
อ่า จริงเหรอ
ถอนฟันธรรมดานะถอนฟันทั่วไป
ก็คือแบบตอนฟันน้ำนมอะไรเนี่ย
เอ้ยผมเคยใช้วิธีธรรมชาติตั้งแต่แบบเอาเชือกมัดแล้วก็ดึงออกด้วยตัวเอง
อันนั้นเรียกว่าธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาตินะครับ
เรียกว่าธรรมชาติเหรออันนั้น
ธรรมชาติก็คือไม่ได้ไปหาหมอ
การเอาเชือกมัดแล้วดึงเนี่ยมันคือธรรมชาติเหรอ
ธรรมชาติดิคุณว่าไงมันแปลกเหรอ
ใช่ดิถ้ามันธรรมชาติก็ต้องคือแบบรอมันหลุดออกมาเองไงเอาลิ้นดันๆแล้วหลุดออกมาละ
อ๋อ ก็มันโยกแล้วอ่ะมันโยกแล้วอันก็คือผมใช้วิธีแบบบ้านๆนะฮะบางทีก็เอาประตูดัน
อ๋อคุณก็เลยให้ อ๋อ
<laughs> หมายถึงว่าเชือกเคยแล้วปิดประตูคุณเคยได้ยินไหมเออบ้านจริงๆผมผม happy กับเรื่องนั้นมากเพราะว่าคนในครอบครัวพี่น้องไม่มีใครทำได้เลยยกเว้นผม
อ๋อ บ้านจริงๆด้วยโอเค ใช้ประตู กำแพง โอ้โห
พูดเหมือนพี่น้องเยอะนะผมมีพี่คนแค่คนเดียวก็ได้ <laughs> ภูมิใจ
โอเคคุณภูมิใจนะ เย้กลับมาเรื่องของผมเรื่องของการถอนฟันคุดครับบอกก่อนว่าบอสเนี่ยเป็นคนที่ดัดฟันมาก่อนก็คือต้องดัดฟันพอดัดฟันปุ๊บก็โอเคก็ต้องถอนฟันเนาะแต่คราวนี้หมอก็บอกว่าอุ้ยมันมีเทคโนโลยีใหม่ที่ไม่ต้องถอนฟันก็คือการปักหมุดเข้าไปในเหงือกปักหมุดเข้าไปในเหงือกปุ๊บก็สามารถรั้งได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอนฟัน
อ่ะ ครับ ปักหมุดเข้าไปในเหงือก
อ่าก็คือเอาหมุดเนี่ยเป็นคล้ายๆเข็มหมุดสองอันปักเข้าไปในเหงือกแล้วก็ไขไขเข้าไปในเหงือกปุ๊บแล้วก็รัดด้วยยางคราวนี้มันก็จะฟันมันก็จะไม่ต้องไปรั้งกับช่องฟันที่ต้องถอนละอ่ะอันนี้ก็ถือว่าหนีรอดรอดตายมาได้ว่าไม่ต้องถอนฟันเพราะว่าเป็นคนกลัวหมอฟันไม่อยากถอนฟันมาก
ครับ อือฮึ ครับ หมายถึงว่าเป็นวิธีการทำไว้แล้วถาวรตลอดชีวิตเลยเป็นอ๋อวิธีการแก้ปัญหาอย่างหนึ่ง
ใช่ อ่าเป็นการเป็นเป็นเทคนิคในการในการดัดฟันอ่าในการดัดฟันนะครับผมอ่าตอนนี้คือถอดออกไปละเพราะว่าดัดฟันเสร็จเรียบร้อยละดันมีฟันคุดต้องถอน
ครับ อืม ครับ อืม
อ่ะเพราะว่าฟันคุดเนี่ยมันเริ่มดันดันฟันกรามสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าเราจำเป็นต้องถอนฟันคุดมันจะเริ่มดันฟันกรามครับแล้วมันจะเริ่มเหมือนกับมีช่องของเหงือก
ครับ คือคนที่พบเนี่ยคือตัวคุณเองหรือว่าคุณหมอ
คือถ้าคนที่จะไปถอนฟันคุดเนี่ยต้องเจ็บอยู่แล้วต้องเจ็บก่อนถึงจะไปหาหมอถูกป่ะคนปกติที่แบบอยู่เฉยๆไม่เห็นเป็นอะไรเลยเขาก็คงไม่ไปหาหมอ
อ่า โอเค ผมผมเป็นอ๋อไม่ใช่ผมไปหาหมออีกเคสหนึ่งก็คือไปอุดฟันแล้วหมอบอกว่าอ้าวมีฟันคุดนะเนี่ยต้องถอนออกอ่า
อ๋อโอเคโอเคอ๋ออันนั้นก็คือในกรณีที่คุณคุณคุณจำเป็นต้องไปหาหมอไงคุณคุณเจ็บหรืออะไรทักอย่างคุณก็เลยจะไปหาหมอถูกป่ะอันเนี้ยถ้าคนที่ไม่ได้เจ็บไม่อะไรก็คือปล่อยมันไปก็ได้นะก็คือไม่ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าณวันหนึ่งที่มันเจ็บขึ้นมามันจะเรียกว่าเป็นอาการอักเสบเว้ยซึ่งการกินยาแก้อักเสบอะแม่งช่วยได้เออแต่มันไม่ใช่การแก้ปัญหาต้นเหตุถูกป่ะเออมันจำเป็นที่จะต้องถอนฟันคุด
ครับ เออ อืม ครับ อืม
ซึ่งบอสอะถอนฝั่งซ้ายไปตั้งแต่ตอนประมาณปีสองอ่าคนที่จะต้องถอนฟันคุดเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ประมาณนี้ประมาณอายุยี่สิบอะมันจะเริ่มมาละมันจะเริ่มมาให้ถอนละเออก็ตอนนั้นประมาณสักปีสองก็ต้องถอนซีกซ้ายซึ่งการถอนซีกซ้ายอ่ะโชคดีที่มันเป็นการการถอนก็คือเหมือนมันงอกขึ้นมาครึ่งซี่แล้ว
ให้เห็น
อ่าขึ้นมาครึ่งซี่แล้วทั้งบนทั้งล่างเลยหมอก็เลยอุ้ย
ก็แปลว่าไม่ต่างจากการถอนฟันทั่วไป
อ่าไม่ยากถอนปุ๊บปั๊บเรียบร้อยเสร็จโอเคก็ถอนเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมีแค่ตอนนั้นอาจจะด้วยความเก๋าด้วยความอีโก้วัยรุ่นตอนนั้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยถอนเสร็จปุ๊บยาชายังอยู่ไง
ครับ อืม ครับ
ไม่เห็นเจ็บเลยรู้สึกว่าเอ้ยไม่เห็นเจ็บเลย
อือฮึ เออ
สบายสบายใครบอกถอนเสร็จแล้วปวดบ้าไม่เห็นเจ็บเลยหมอบอกว่าถอนเสร็จปุ๊บต้องอย่าลืมกินยาแก้ปวดนะสองเม็ด
อ่า ไม่จำเป็น
เฮ้ยไม่เห็นจะเหมือนทำไมเลยโอ้ผ่านไปประมาณสักสักสามชั่วโมงได้มั้ง
เออ ครับ
โอ้หมดปวดเหมือนจะตาย
นึกว่ากระจอกใช่ไหมเอออ่ะ
นึกว่ากระจอกโอ้ปวดเหมือนจะตายบอกเลยว่าปวดปวดมากเออปุ๊บคราวนี้ก็โอเคผ่านมาเรื่องราวนั้นนะก็ผ่านมาประเด็นมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับอ่ะประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันเริ่มต้นตอนที่อ่าช่วงวัยทำงานนี่แหละประมาณปีที่แล้วเองมั้งไปถอนฟันคุดเหมือนกัน
เข้าใจเข้าใจ ครับ
ที่โรงพยาบาลแล้วนะถอนในโรงพยาบาลเพราะเป็นคนคิดว่าไม่เชื่อในไม่ไม่เชื่อในคลินิกเชื่อในโรงพยาบาลมากกว่าว่าโรงพยาบาลหมอต้องเก่ง
สถาบันใหญ่กว่า
อ่าแน่นอนโอ้โหก็เลยไปไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่งนะครับผมเข้าไปหมอก็โอ้โหถอนไปนานแล้วนี่ข้างซ้ายอะอะไรเงี้ยเหลือข้างขวาสองซี่เลยทั้งบนทั้งล่างอะไรเงี้ยตอนนั้นหมอนัดมาเนี่ยทำไมไม่ยอมมาตอนนั้น
อืม ครับ อ๋อคนเดิม
ไม่เป็นหมออีกคนนึงแต่ว่าหมอเขารู้ว่าเรามีนัด
เออเออ ครับ
ก็คือเหมือนกับเราถอนไปเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วและข้างซ้ายซึ่งปกติหมอจะนัดว่าอาทิตย์ถัดไปให้มาถอนข้างขวาเลย
เขาดูประวัติ
อ่าใช่แต่กูไม่เจ็บไงข้างขวากูก็ไม่มาถอนดิแต่ไปเจ็บกูค่อยมาถอน
ครับ เออ เออ เออ
ซึ่งวันนี้กูเจ็บอ่ะกูก็เลยมาถอนกูเลยมาหาหมอหมอก็บอกว่าโอเคไอฟิล์มเอ็กซเรย์เก่ามันใช้ไม่ได้แล้วต้องใช้อันใหม่ก็เอาเอ็กซเรย์ปุ๊บปั๊บเอ็กซเรย์ออกมาเสร็จปุ๊บหมอก็โอ้โอเคเจ็บใช่ไหมล่ะอ่ะงี้ก็คงต้องต้องถอนแต่คราวนี้มันไม่ใช่การถอนนะมันเป็นการผ่าเพราะว่ามันยังไม่ได้โผล่ขึ้นมาจากเหงือก
<laughs> เออก็โอเคเข้าใจละ อ่า
อ่าแต่ว่าข้างขวาของบอสเนี่ยตอนนั้นอ่ะมันอักเสบ สองสาม ครั้งแล้วแบบอักเสบแล้วกินยาก็หายอักเสบกินยาหายก็รู้สึกว่ารำคาญแล้ว
ครับ
ณวันนั้นมันก็อักเสบแล้วไงก็เลยแบบโอเคงั้นต้องผ่าแล้วเอามันออกเถอะรำคาญเออแบบพอมันอักเสบมันอ้าปากกินข้าวไม่ได้
อืม
โอเคก็ผ่าก็เลยบอกหมอว่าผ่าครับหมอก็ถามว่าโอเคงั้นวันนี้ผ่าข้างข้างข้างบนก่อนผ่าข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บแผลหายอาทิตย์หน้าหรือแบบอีกสองอาทิตย์ค่อยมาผ่าข้างล่างเราก็แบบเฮ้ยหมอก็เจ็บเจ็บทีเดียวดิมันจะเจ็บอะไรหลายรอบเข้าใจป่ะผ่าก็ผ่าไปเลยทีเดียวมันก็อยู่
เออ ครั้งที่แล้วยังผ่านมาได้เลย
เออครั้งที่แล้วก็สองที่สามสองที่พร้อมกันหมอบอกไม่เหมือนกันครั้งที่แล้วมันเป็นการถอน
เออ ครับ
เออถอนอะไหวอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าผ่ามันจะไม่ไหวมันเจ็บมันนานมันทรมานอะไรเงี้ยบอก
หมอประเมินคุณต่ำไป
เออหมอกูก็คิดในใจเหมือนกันโอ้ยจอกหมอจอก
เอาเลย
เออหมอหมอผมผมคิดยังไงสบายผมทำได้เลยแล้วหมอก็เลยโอเคงั้นหมอก็เลยตกลงกันว่าเอาอย่างนี้แล้วกันผมให้โอกาสเดี๋ยวหมอจะผ่าข้างบนก่อน
ครับ อืม
เสร็จปุ๊บหมอจะถามว่าต่อไหมถ้าต่อหมอจะผ่าข้างล่างต่อเลย
ถ้าคุณไหวก็เอาต่อเลย
อ่าถูก
เออ
เออผมก็เลยได้ครับไม่มีปัญหาก็คิดว่ามันก็คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบว่าเป็นโอกาสอะที่แบบว่าเออมันถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ค่อยก็ค่อยหยุดอะไรเงี้ยเออปุ๊บก็เลยนอนนอนปุ๊บหมอก็ฉีดยาชาครับฉีดยาชาซี่บนฉีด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 ปุ๊บโอเคชาละตรงตรงฟันคุดซี่บนเนี่ยชาละหมอก็ผ่าชิบฉับชิบฉับฉับฉับหลักการผ่าก็คือผ่ากรีดเนื้อออกมาก่อนให้เห็นฟันแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะผ่าฟันออกให้เป็นชิ้นเล็กหรือว่าเอาอะไรสักอย่างรัดให้มันแตกเออเอาลวดหรืออะไรแบบเอาคีมหนีบให้มันแตกมันก็จะดังแกรกในปากแล้วก็ดึงมาเป็นชิ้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 นประมาณสี่ชิ้นใช่เป็นสี่ชิ้นประมาณเนี้ยเออมันจะได้ออกมาง่ายซี่บนเสร็จไปได้ด้วยดีครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วหมอก็เย็บเย็บจนเสร็จหมอก็พูดว่าโอเคซี่บนอะเสร็จแล้วนะจะต่อซี่ล่างเลยไหม
ครับ อืม เป็นชิ้นเล็ก เหรอ ครับ ผ่านไปได้ด้วยดีสิบน
ผ่านไปได้ด้วยดีฮะซึ่งตอนนั้นก็มีพยาบาลคอยคอยคอยประคองหน้าผมอยู่เอามือจับหน้าผมอยู่
อ่า อ่า ผมเดาว่าคุณก็ไม่เปลี่ยนใจ
เอา ใช่ผมก็รู้สึกว่ามันชาไงมันก็ชาอยู่มันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็โอ้ยไปต่อเลยผมก็เลยบอกหมอว่าต่อเลยครับหมอได้พยักหน้าเออเออไปเลยเอาเลยครับอย่างนี้อ่ะเพราะว่าพูดเต็มปากไม่ได้เพราะว่าไอ้แบบผ้าก๊อซเต็มปากเลย
เออ ต่อเลยหมอต่อเลย ครับ อืม
ในขณะที่พยาบาลอ่ะประคองหน้าผมอยู่ใช่ปะหมอก็หยิบยาชามาแล้วก็ฉีดเข้าที่เหงือกส่วนล่างหมอกดกดยาชาปุ๊บทันทีที่หมอกดหมดอ่ะหมอดึงเข็มออกหมอดึงเข็มออกนะหมอวางเข็มแล้วหมอหยิบมีดเลย
แล้ว
แล้วหมอกรีดเลย
แล้วหมอ
แล้วหมอคือหมอฉีดยาชาคือหมอเอายาเอาเข็มยาชาปักใช่ปะฉีดแล้วดึงออกในขณะที่หมอดึงเข็มฉีดเข็มฉีดยาออกอ่ะกูยังเจ็บอยู่เลย
เรียกว่าฉีดปุ๊บผ่าปั๊บ
ยังยังเสียวอยู่เลยกูยังเสียวตอนเขาดึงดึงออกอยู่เลยเขาวางเขาวางเข็มฉีดยาเว้ยวางเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็หยิบมีดแล้วเขาก็กรีดความรู้สึกที่กูรับรู้ได้ตอนนั้นนะกูรู้เลยว่ามีดกรีดแล้วกูรู้ด้วยว่ามันเจ็บ
เออ ครับ ก็คือไม่ช้า
มันไม่ชา กูอะคิดในใจว่ามันจะชาได้ไงวะ แม่งยาชานะเว้ยแม่งไม่มีมันขนาดฉีดข้างบนอ่ะเขายังเขายังนั่งเขายังนั่งร้องเพลงรอให้มันแบบให้มันครบจังหวะเพลงของเขาอ่ะแล้วก็โอเคถึงจะชาเอามือแตะแตะโอชาแล้วนะอะไรเงี้ยแต่เหงือกล่างเว้ยเขาฉีดดึงออกแล้วเขาเอามีดกรีดเลยความรู้สึกของกูอ่ะคือกูรู้สึกทั้งหมดของการกรีดนั้นแต่มันอาจจะโอเคแหละมันมียาชาที่แบบเริ่มออกฤทธิ์บ้างละมันไม่ได้ออกฤทธิ์แต่ว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงมันประมาณสักสามสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ต้องรอ เออ เออ คุณบอกว่าคุณรู้สึกทั้งหมดนี่คือรู้สึกเจ็บรู้สึกทุกอย่างเหมือนไม่ได้มียาชาเข้าไปเลย
รู้สึกเจ็บ รู้สึกเจ็บ
และคุณรู้ไหมว่ารู้คุณรู้สึกไหมว่าหมอหมั่นไส้
เออผมว่าเป็นไปได้นะ
<laughs> คุณไม่รู้สึกกันดิ
หมออาจจะแบบว่าไอ้นี่แม่งคิดว่าแม่งเจ๋งแน่อะไรเงี้ย
เออ
ปัญหาที่แย่กว่านั้นตามมาคือผมอะรู้สึกเจ็บเว้ยผมรู้สึกเจ็บมากๆผมก็เลยร้องเออ เอออย่างงี้เว้ย
เออ
หมอ
เหมือนไหม
หมอหมอชักมีดออกพยาบาลยังไม่ชาเหรอคะพยาบาลตกใจพยาบาลตกใจยังไม่ชาเหรอคะยังไม่ชาเหรอคะแล้วพยาบาลทำอะไรรู้วะพยาบาลอะเอามือที่โอบหน้ากูอยู่อะตบแก้มข้างที่กูผ่าว่าใจเย็นนะลูกใจเย็นนะลูก
เฮ้ย
<laughs> กูรู้สึกว่าไอ้สัตว์พยาบาลถ้ามึงไม่ได้ผ่ากูอยู่นะกูรู้ว่าต่อยมึงจริงๆนะเว้ยไม่เอามือตบข้างที่กูโดนมีดผ่าอยู่อะแล้วหมออะก็แบบว่าแล้วพยาบาลก็ใจเย็นนะลูกใจเย็นนะลูกแล้วก็ตบตบตบแก้มกูแล้วก็พูดคำว่าเดี๋ยวเติมยาชาก่อนเติมยาชาก่อนหมอก็รีบไปหยิบยาชาเว้ยแล้วคราวเนี้ยหมอก็เติมยาชาเติมยาชาด้วยคำที่ว่าเติมยาชาจริงๆอ่ะแบบเติมเข้าไปเยอะมากๆจนกูรู้สึกว่าปกติมันฉีดปุ๊บปล่อยใช่ปะรอมันถึงจะเริ่มชาเว้ยอันเนี้ยความชาแม่งอ่ะรู้สึกความชาแม่งออกมาจากปลายเข็มอ่ะ
มาตั้งแต่กับตอนฉีด
<laughs> มันมาแล้วตอนฉีดอะ
เออ
แล้วความชาของแม่งอะแม่งชาขึ้นไปถึงแบบถึงหูอะ <laughs> คือกูชายันหูเลยเว้ย
ก็คืออัดเต็มเต็มนั่นแหละ
ก็คือกูเอามือแตะหูอะแม่งแบบมันเป็นแบบมันแต่งแต่ง
เออ แต่
แต่งอะเออมันหูมันแข็งอะ
เป็นเบสเป็นเบส
มันแต่งแต่งเออกูก็แบบว่าไอ้เหี้ยหูชาแต่กูก็ค่อนข้างมั่นใจว่าตอนนี้ไม่เจ็บแน่นอน
ครับ
<laughs> ตอนนี้ไม่เจ็บแน่นอนก็โอเคหลังจากนั้นก็คือไม่เจ็บไม่มีปัญหาอะไรแต่ความชานั้นอะแม่งยังคงอยู่เว้ยจนพอทำเสร็จทุกอย่างปุ๊บหมอก็แบบอ่ะบ้วนปากให้บ้วนปากแต่ว่าอย่ากลัวนะแค่แบบว่าอมแล้วก็คายออกปัญหาคือตอนที่กูเอาน้ำใส่เข้าไปในปากอะกูเทเข้าในปากอะกูไม่ได้จะกูไม่ได้ทำอะไรเลยแต่น้ำมันไหลออก
ครับ
<laughs> แม่งชากูไม่รู้ว่ากูปิดปาก
ไม่รู้ว่าทำอะไร
เออน้ำแม่งไหลออกข้างๆปากเลยกูก็แบบไอ้เหี้ยเลอะเทอะไปหมดเลยทำยังไงดีวะแล้วก็เป็นเลือดเป็นเลือดเป็นเลือด <laughs> กูแบบไอ้ แม่งจะโกรธหมอก็ไม่ได้หมอมันก็เขาคงคิดว่าเดี๋ยวกูเจ็บอะไรเงี้ยเขาก็เติมยาชาให้เออก็เลยโอเค จบจบเรื่องนี้ออกมาแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือโอเคเรามีประสบการณ์แล้วจากการผ่าครั้งแรก
เออ
พอเรารู้ว่าออกมาปุ๊บไม่ถึงชั่วโมงเรารีบกินยาแก้ปวดเติมเรื่อยๆอ่ะก็เลยโชคดีที่ไม่ปวดมาก
อืม กูรู้ทันกูรู้ทันได้
อ่าผ่านไปเจ็ดวันก็
ครับ
หายดีปลอดภัยโอเคครับแต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบว่าทุกคนแม่งเคยอ่านในพันทิปอะเวลาคนก่อนจะไปไปไปผ่าฟันคุดก็จะเสริมว่าผ่าฟันคุดแล้วก็จะมีคนที่แม่งเล่าประสบการณ์ว่าหมอแม่งฉีดยาชาแล้วไม่ชาซึ่งกูไม่คิดว่ากูจะเจอกับตัวเพราะกูผ่าในโรงพยาบาลนะเว้ย
เออ มันคงเป็นส่วนน้อยอะ
ใช่มันคงเป็นส่วนน้อยมากๆเออเพราะว่าแบบแต่กูก็ไม่ไม่คิดว่าหมอแม่งจะใจถึงขนาดที่แบบว่าแม่งชักเข็มเข็มยาชาออกแล้วแม่งเอามีดกรีดเลย
พยาบาลเขาเลยตกใจขนาดนั้นไง
เอากูตอนนั้นมือกูกำแน่นมากเลยแต่กูกูไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เขาจะรีบกันน่ะ ก็ได้คิดว่าเฮ้ยเนี่ยตรงจุดตรงจุดอย่างเงี้ยต้องได้ผลดีได้ผลเร็ว
อืม มันแค่แบบปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอีกอะไรเงี้ย
ถ้าผมจับมีดแล้วลูกค้าไม่ง้างหมายถึงคนป่วยไม่ไม่ไม่ค้านผมเนี่ยเอ้ยผมว่าเขาช้าแล้ว
เออโอ้โห
หรือไม่ก็หมั่นไส้อะในใจก็เฮ้ยมึงเก่งมาจากไหนวะ
คือแบบ มึงต้องอ่ะจริงๆมึงต้องรอบ้างอ่ะก็จะว่าหมอไม่ว่าหมออะไรเงี้ยเอออ่ะจบ
คุณคุณก็สรุปสรุปได้ว่าพยาบาลเอ้ยโรงพยาบาลอาจจะไม่ได้ดีไปกว่าคลินิก
จบ สรุปได้ว่า ไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นสรุปได้ว่าแบบบางทีถ้าเราจะไปผ่าอะไรเงี้ยก็พอฉีดยาชาเสร็จปุ๊บก็อาจจะบอกหมอให้รอก่อนเพื่อความมั่นใจเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเอาจริงๆว่ามันมันมันชาจริงๆหรือเปล่าไงเพราะว่าแบบมีดมันกรีดเข้าไปอ่ะเอออะไรเงี้ยอ่า
ฮะ ครับ อืม จบเรื่องของคุณ
จบครับจบเรื่องเอ่อจบเรื่องผ่าฟันคุดของบอส
ทีมงานฮะ take time ไปกี่นาทีครับเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหนี่คุณเกินเวลา
อ่ะไม่ตัดไปตัดมามันก็เหลือแปดแหละเออใช่
แปด เอา detail ไหนออกวะ
เออ
อ่าเรื่องของผมเนี่ยเรื่องของคุณอยู่บนช่องปากซึ่งถือว่าเป็นส่วนบนของร่างกายนะฮะแต่ผมช่องปากเลยจริงๆช่องปากผมก็มีประวัติการผ่าเอ่อทอนซิลออกผมเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากเพราะว่าเป็นทอนซิลอักเสบเฮ้ยเหมือนผมจะเกริ่นเข้าเรื่องนี้แต่เปล่านะอันนี้แถมไม่ใช่
ใช่ครับ อ่า อ่าแขนไม่เฉย
ผมเบื่อที่จะกินยาแก้อักเสบก็เลยเดินเข้าแล้วบอกหมอว่าผมต้องการผ่าวันนี้รำคาญว่าผ่าเพราะเหตุผลว่ารำคาญ
อืม อ่า
หมอก็พยายามล้างทุกทางจนกระทั่งไม่ไม่อยู่เพราะว่าผมขี้เกียจเดินเข้าโรงพยาบาลแม้ว่าจะเป็นบัตรบัตรทองผมเดินเข้าโรงพยาบาลแล้วบัตรฟรีก็ตามแต่ผมเบื่อเสียเวลาที่ต้องมาเรื่องแบบนี้เลย
อืมมันเจ็บด้วยมันทรมานนะมันน่ารำคาญ
ตัดออกเลยตัดออกไปเลย ผมว่าเหมือนตัดไส้ติ่งอะตัดออกไปเลยเออ
อืม อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลยแต่หมอบอกว่ามันไม่ได้ไร้ประโยชน์หมายถึงว่ามันเป็นจุดกรองเชื้อโรคอันดับแรกก่อนจะเข้าสู่ร่างกายแต่ว่าคุณมีจุดกรองเชื้อโรคน้อยลงไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่างถ้าเทียบกับคนทั่วไป
โอเค อืม อืมแล้วผมก็เคยเป็นนะทอมเนียเฟ
ผมก็โอเคผม อ่ะแต่ประเด็นเรื่องของผมเนี่ยอยู่ส่วนล่างเลย
ครับ
ผมมีปัญหากับเล็บนิ้วเท้าฮะผมจะบอกให้ผมจะบอกเลยว่าตอนเด็กเราเคยเรียนใช่ไหมว่าการตัดเล็บนิ้วเท้ากับนิ้วมือเนี่ยไม่เหมือนกัน
เฮ้ย อืม
นิ้วมือเราสามารถตัดโค้งได้ให้มันสวยงามแต่ว่ามันไม่มีปัญหาอะไรมากแต่เล็บนิ้วเท้าเขาสอนให้ตัดแบบตรงๆก็ผมก็ไม่เข้าใจวันนั้นที่ผมเรียนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องตัดตรงปกติเราก็ตัดตัดก็โค้งๆมนๆเนี่ยมันก็ตามหัวหัวเออนิ้วหัวนิ้วโป้งเท้าอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณแม่ผมฮะก็เป็นคนที่รักษาความสะอาดมาก
อืม อืม สวยดีมันก็สวยดี เออ อืม
โดยเฉพาะความสะอาดของลูกถ้าผมไปเล่นซ่อนแอบมาแล้วปรากฏว่าผมไปเดินป่านู่นนี่นั่นมีหนามหนามติดที่เท้าอะไรเงี้ย
นิ้วเลอะ อ่า
ตอนกลางคืนนี่ผมสัมผัสได้เลยว่าตีสามตีสี่เนี่ยผมนอนแล้วมีคนมาดึงหนามออกจากเท้า เอาเอาแหนบนะฮะแบบว่าดึงหนามออกจากเท้าอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่ามันดูแลรักษาความสะอาดร่างกายเราตอนแบบตอนดึกตอนที่เราหลับเพราะว่าไม่งั้นเราไม่ยอมเฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งผมเดินได้กระเพกก็เดี๋ยวสักพักมันก็หายเชื่อว่าเดี๋ยววันนึงหนามก็หลุด <laughs> ตอนเด็กผมคิดอย่างนั้นแต่ว่าเล็บเท้าผมเนี่ยเชื่อไหมฮะว่า
คุณ คุณมั่นใจว่าว่าเป็นแม่
เออผมก็ไม่มั่นใจแต่ว่าผมว่านิสัยนิสัยเขาอะนิสัยเขาเป็นอย่างนั้นเว้ยนิสัยเขาเป็นอย่างนั้น
เออ ผีบ้านผีเรือนเปล่า ผีบ้านผีเรือนเปล่าคุณ อ๋อโอเค
เฮ้ยจำได้ว่าเคยตื่นเคยตื่นมาแล้วก็แม่ทำอะไรเนี่ยเจ็บไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็ถีบแม่
แต่แม่หารู้ไหมแม่บอกว่ากูทำอย่างนี้มาหลายรอบแล้ว
คุณเป็นคนอย่างนี้เหรอ เฮ้ย
<laughs> ทำอย่างนี้มาหลายรอบแล้วเพิ่งตื่นครั้งแรกเนี่ยแหละ
อ๋อ เป็น stealth mode ของแม่
อ่ะแต่ว่าประเด็นฮะคือเล็บนิ้วเท้าผม
อืม
วันหนึ่งที่ผมวิ่งเล่นมันก็ดำแบบซอกเล็บมันดำแม่ผมเลยตัดลึกกว่าปกติวันนั้นปรากฏว่า
อืม ลึกขนาดไหน
ผมว่า ลึกไปครึ่งเล็บเพื่อที่จะเอา
โห
แต่ว่ามันเป็นขอบพอลึกแล้วมันทำความสะอาดได้เล็บมันก็คงงอกนิดหน่อยคือตอนตัดก็เจ็บแต่ว่าหลังจากตัดเสร็จมันก็มันก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติครึ่งเล็บเหรอคำว่าครึ่งเล็บนี่ไม่ใช่ว่าครึ่งเล็บแบบตรงกลางนะฮะหมายถึงว่าตัดขอบอะความลึกเข้าไปคงประมาณครึ่งของเล็บที่ยาว
อ๋อ อ๋อเป็นขอบเป็นขอบโอเคโอเค
ใช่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 เพื่อที่เอาเศษดินออกไม่ใช่ไม่ใช่ครึ่งเล็บถ้าครึ่งเล็บแบบนั้นผมใช้คำว่าถอดเล็บเลยแล้วกันถอดเล็บครึ่งเล็บใช่ใช่พยาบาลเรียกเรียกว่าถอดเล็บครึ่งเล็บอ่ะพอตัดครั้งแรกครับแต่ว่าวันนั้นทำสองข้างเลยหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาผมมีปัญหาที่ผมกล้าพูดเลยว่านี่คือโรคประจำตัวผม
อืม <laughs> อ่า โอเค อืม อ่า
เล็บผมไม่งอกขึ้นในทางตรงปกติ
เฮ้ย
เล็บผมงอกด้านข้างฮะกลายเป็นสิ่งที่คนเขาประณามว่าเอ้าอันนี้แหละเรียกว่าเล็บ
อ๋อ
เฮ้ยผมเฮ้ยจริงเหรอแต่ว่าการตัดเล็บแค่ครั้งเดียวมันจะเป็นทั้งชีวิตเลยเหรอวะเป็นอย่างนั้นจริงๆผมจะบอกให้คือว่าแล้วผมต้องเดินเข้าโรงพยาบาลบ่อยมากเพื่อที่จะถอดเล็บครึ่งเล็บเป็นเพราะว่ามันอักเสบแต่มีอยู่วันหนึ่งผมก็เคสเดียวกับทอนซิลนะตุ่มปุ่มทอนต่อมทอนซิลเนี่ยคือผมเดินเข้าโรงพยาบาลแล้วก็บอกว่าวันนี้ไม่ถอดครึ่งเล็บแหละผมอยากถอดเต็มเล็บเลยผมมั่นใจว่าถ้าถอดเต็มเล็บแล้วมันจะขึ้นมา
อืม อ๋อ อื ม ฮะ สวย
สวยปกติเนี่ยนี่คือเริ่มต้นใหม่นี่คือการกดปุ่ม
อ่า
restart ของคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งการถอดครึ่งเล็บฮะใช้เวลาประมาณสองเดือนเพื่อที่จะให้ครึ่งเล็บนั้นงอกขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมปกตินะแต่อาการเดิมก็ยังก็ยังเกิดนะแต่ว่าการถอดเต็มเล็บฮะใช้เวลานานกว่านั้นมากแทบจะปีหนึ่งกว่าจะเต็มเล็บแป้ลว่าผมต้องดูแลรักษาความสะอาดมันตลอดหนึ่งปีเต็มแต่ว่าตั้งแต่วัยเรียนฮะผมจำเป็นต้องใส่ถุงเท้าแล้วก็รองเท้านักเรียนเพื่อที่ไปเรียนวัยทำงานถ้าเข้าทำงานออฟฟิศอื่นก็ใส่ถุงเท้ารองเท้าไปเรียนซึ่งสิ่งนั้นอ่ะไม่ไม่เป็นผลดีกับการดูแลรักษาเล็บผมมันต้องเจออากาศแล้วก็ความแห้งตลอดเวลา
อืม อืม โอ อ่า อืม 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 อืม
อ่ะทำให้หน้าตาของเล็บที่งอกไม่เหมือนข้างขวาที่ที่ไม่ได้ถอดเล็บที่ถอดแค่ครึ่งเล็บอะด้านขวายังดูปกติแต่ด้านซ้ายมันดูแปลกไปนะฮะคราวนี้มันไม่แข็งแรงมันไม่แข็งแรงความไม่แข็งแรงนี่ก็คือมันหลุดง่ายกว่าปกติด้วยผมจะบอกให้วันหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นในห้างตอนนั้นไปเดินสยามดิสอ่าใช่สยามดิสชั้น
อืม อ่า ครับ
food court ครับผมเดินแล้วไม่ได้ดูหน้าไม่ได้ดูตาว่าตาเรือด้านหน้ามีเพื่อนที่กำลังเดินอยู่มันก็เดินใส่รองเท้าของมันก็คือเดินปกติผมเอาเล็บข้างนะเอาเท้าข้างนะผมเอาผมใส่รองเท้าแบบ
อ๋อแตะไงอืม
กึ่งรองเท้าแตะอ่ะใช่ไปเตะรองเท้าเขาไปเตะด้านหลังผมเดินเร็วกว่าเขาเขาเดินหน้าผมแต่เขาเดินเท้าผมแล้วด้วยความแรงผมว่าองศา
อืม เท้าเขาหัก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ด้วยความแรงมากไง
ด้วยความแรงฮะเล็บที่ผมบอกว่ามีปัญหาเนี่ยเปิดขึ้นมาแต่ว่าไม่มีเลือดนะแต่ว่ามันเปิดอาการอย่างเงี้ยคือผมต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วผมผมต้องไปถอดเล็บแล้วมันเฮ้ยมันเป็นนั่นเป็นได้ขนาดนี้ผมเองยังตกใจเลยพนักงานที่ยืนอยู่ข้างผมตกใจมากกว่าตาแทบจะถลนแล้ว
อืม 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 อืม
<gasps> <laughs> อย่างนี้เลยเฮ้ยแต่สิ่งที่เราต้องทำนะตอนนั้นโห
โอเค เจ็บไหม
ซ้ายมือไม่เจ็บมากไม่มีเลือดไม่มีเลือดด้วย
อืมโอเค
เป็นไม่รู้ว่าเพราะอะไรอ่ะ
เออเออ
อ่าแต่ตอนนั้นก็คือเราอยู่กับน้องอยู่กับเพื่อนเฮ้ยแวะไปร้านยาให้หน่อยซื้อแอลกอฮอล์ซื้อผ้าพันแผลซื้อผ้าก๊อซปุ๊บพี่เข้าห้องน้ำตรงนี้ทำแผลแป๊บนึงอย่างน้อยก็ก็ปิดแผลเหมือนปิดพลาสเตอร์ทั่วไปให้มัน
อืม เออ
ให้มันผ่านวันนี้ไปได้ก่อนเดี๋ยวโรงพยาบาลค่อยว่ากัน
เออ เออ
<laughs> แต่ว่าผมอะเข้าห้องน้ำนะครับในห้องน้ำนี่ก็มีด้วยความที่มันเป็นห้างชั้น food court คนเต็มไปหมดเลยอ่าคนยืนต่อคิวเพื่อปัสสาวะ
อืม
ผมรอห้องอุจจาระให้ว่างเพราะว่าผมผมไม่อยากผมไม่อยากทำแผลต่อหน้าคนอื่นแบบ
อ่า ร้องส้วมบ้าง
<laughs> ก้มทำที่พื้นอะมึงทำอะไรเนี่ยนึกว่า
เออเออ เออ เออเออ
แต่ผมต้องการห้องส่วนตัวฮะ
เออ
ห้องว่างผมเข้าไปปิดฝาชักโครกผมไม่ต้องการใช้ชักโครกผมแค่รองเท้าเฉย
เออ
อ่ะปรากฏว่าผมพยายามดึงเล็บนั้นออกผมมั่นใจว่าถ้าดึงออกมันคงมีเลือดเล็กน้อยมันมันไม่เยอะ
เออแต่
ผมผมเจ็บหมายถึงผมไม่กล้าทำแผลเองดึงไม่ออกก็เลยก็เลยให้เพื่อนคนหนึ่งตอนนั้นเพื่อนเป็น lady boy นะครับเป็นสาวเพศสองก็อ๋อเป็นไม่ใช่ไม่ใช่สาวเพศสองไม่ได้แปลงเพศครับแค่ไม่ใช่ผู้ชายแท้อ่ะ
เออเออ เออเออโอเค
มาช่วยทำแผลหน่อยเดินเข้าห้องน้ำมาตอนนั้นผมจำได้ว่าคนที่ยืนปัสสาวะอยู่ด้วยก็เป็นเป็นประเภทเดียวกันเป็นสาวประเภทสองนะฮะเออแบบว่าแต่งหน้าแต่งตาอะไรเงี้ยจำได้เลยบอกว่าเขาตาเหลือกมากคนที่ยืนยืนฉี่ก็คือผมกับเพื่อนคนนั้นเดินเข้าห้องน้ำห้องเดียวกัน
อ่าโอเค
แล้วก็ไม่ปิดประตูล็อกไม่ล็อกประตูนะแต่แง้มประตูไว้เราไม่อยากให้คนเข้าใจผิดเพราะกูรู้เลยว่าเข้าไปทำแผลเนี่ยมันก็ต้องต้องมีเสียงโอ๊ยโอ๊ย <laughs> พอเข้าไปปุ๊บเออดึงเลยดึงเลยแล้วพอมันดึงอ่ะมันก็โอ๊ยโอ๊ยเบาๆเบาๆเบาๆอย่างเงี้ยหน่อย
<laughs> เออเออ โอเค
<laughs> เราก็ตึงตังตึงตังอยู่ในห้องน้ำสักพักหนึ่งอ่ะออกมาครับคนที่โถฉี่สามสี่อันนั้นอ่ะทุกสายตามองหน้าผมกับสองคนนั้นกับเพื่อนคนนั้นแบบว่าแบบมั่นใจมึงมั่นใจมึงมึงไม่ได้คาดหวังหรอกว่ากูมาดึงเล็บตัวเองออกจากเท้า
มึงคิดอย่างอื่นแน่นอน
มึงมึงคิดอย่างอื่นแน่นอนนะฮะแล้วก็มีกระดาษทิชชู่มีผ้าพันแผลมีผ้าก๊อซอยู่อะไรเงี้ยเขาคง มึงทำอะไรกันนะนึกออกว่าเออผมไม่อยากจินตนาการว่าเขาคิดอะไรแต่ว่าผมว่า
เออ รีบก็รีบออกมา
เขาเข้าใจผิดแน่นอนเขาเข้าใจผิดแน่นอนสุดท้ายวันนั้นมันก็ผ่านพ้นไปได้แต่ว่านี่คือเรื่องเรื่องที่ผมอยากจะบอกไอ้สามคนนั้นว่าไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ
โอเค ผมมาถอนเล็บ
ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดเลยกูเออกูมาทำแผลของกูอะ <laughs> อยากจะบอกแต่ตอนนั้นไม่กล้าพูดจริงๆขออนุญาตพูดใน
เออ
PODCAST นี้แล้วกัน
เออเผื่อเขาฟังเผื่อเขามาฟัง
ไอ้บอกเขาฟัง <laughs> พูดเหมือนกับคนฟังเยอะนะเออก็เป็นเรื่องนึงที่ถ้ามีทุกวันนี้ถ้ามีหมอถามว่ามีโรคประจำตัวไหมผมก็บอกมีปัญหาเล็บเท้า
แต่มาฟังไหมวะ โอเค
<laughs> เป็นมาสิบปีแล้วแต่ว่าผมมีวิธีแก้ปัญหาตัวเองก็คือก็ต้องต้องดูแลมันเรื่อยๆหมายถึงว่าทุกครั้งที่เริ่มเจ็บผมมีวิธีตัดของตัวเองก็ไม่มีปัญหานะครับในด้านที่
เอาก็มีปัญหา อืม อ๋อตัดเองได้แล้ว
ตัดเองได้ไม่ต้องไปพึ่งหมอแล้วผมว่าผมใช้วิธีเดียวกับหมอได้ผมดูดู
โอ้โห โคตรโหด เออ ผู้ฉีดยาชางัด
ดูก็ทำได้ ไม่ไม่ต้องฉีดไม่ต้องฉีด
เอาไม่ต้องฉีด
กระจอกเป็นเรื่องกระจอกนะฮะอ่ะนี่เป็นเรื่องของผมเป็นเรื่องโรคประจำตัว
โอเค โอเคจบสองเรื่องของเรานะครับผมก็
ครับมีประเด็นเชื่อมโยงไหมฮะ
มันไม่ไม่ค่อยมีสาระนะมันเป็นการแบบมาเล่าให้ฟังอ่ะอยากให้มาเล่าให้ฟังเฉยๆอะไรเงี้ย
อย่าคาดหวังว่าจะ discuss อะไรกันใน episode นี้นะครับเป็นการแชร์
ใช่เอออาจจะโอเควันคุยกับหมอดีๆคุยกันให้ชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าลืมว่าโอเคเอ่อบางอย่างก็นิดๆหน่อยๆก็พอไม่ต้องไปทำรุนแรงกับมันมาก
อ่า ครับ
บางอย่างพอมันรู้รู้สึกว่าเจ็บก็ก็หยุดเถอะอะไรเงี้ยแบบอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนร่างกายโอเค
ครับจริงแล้วสุขภาพของเราเองเออบางที
สาระมีเท่านี้
มันอาจมันเป็นผลดีนะยาวแหละการดูแลรักษาร่างกายตัวเองแม้ว่ามันจะเจ็บแล้วก็เป็นเรื่องเจ็บปวดในช่วงนั้นนะฮะก็คงไม่ได้ไม่ได้บอกแล้วไม่ได้คาดหวัง
เออโอเค ครับ ครับ สาระในวันนี้ครับผมไม่มีโลกเป็นลาภประเสริฐเย้
<laughs> เป็นตะเลดพอดแคสต์ครับอย่างนี้เหรอ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกัน อี พี หน้าบาย
สวัสดีครับ